สวัสดีครับ มาพบกับผม capga Classroom กับโปรแกรม UiPath EP 46 นะครับ สำหรับ EP นี้เราจะมาดูเรื่อง Folder Structure กับ Path ต่างๆ ใน UiPath เนาะ ถามว่าทำไมจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้ เพราะว่าเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาสอนเรื่องการทำ Library แล้วก็การใช้งาน ตัวเนี้ยจะเป็นตัวปูพื้นฐานสำหรับ EP หน้าประมาณนี้ละกัน โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเจ้าตัว path เนาะ ก็ถ้าใครติดตามตั้งแต่ EP แรกๆจะรู้ว่า UiPath เนี่ยมันสามารถรันได้ด้วย 2 รูปแบบ ก็คือรันจากตัว Studio ตรงๆเลย หรือ 2 รันผ่าน Orchestrator เนาะ ซึ่งเจ้า Orchestrator เนี่ยเวลารันเนี่ยมันจะรันจากสิ่งที่ว่า new package หรือ NuGet package นั่นเอง หมายความว่าเราแบบง่ายๆก็คือมัน combine เจ้าตัว Studio ของเรา พวกซอสเนี่ยที่เราเห็นตรงด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นแพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจ หรือถ้าเอาแบบง่ายๆก็คือมันเหมือน zip นั่นแหละ zip เข้ามาเก็บอยู่ที่นี่ แล้วจากนั้นมันถึงจะเอาตัว zip ตัวเนี้ยโยนขึ้น Orchestrator เนาะ เพื่อเราสามารถรันได้ ทีเนี้ยเครื่องไหนก็ตามที่ไม่เคยมีโค้ด เมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะรันเนี่ย เจ้าตัว UiPath เนี่ยมันจะ copy ตัว Orchestrator เนี่ยแปะกลับเข้ามาที่ local ของเรา ไอ้ local ที่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันเก็บอยู่ที่ไหนเนาะ เราจะมาดูกัน แต่ก่อนอื่นเลยเราขอมาดูแบบพื้นฐานก่อนละกัน ในเจ้าตัวโฟลเดอร์ของ UiPath นี่นะครับ จะมีโฟลเดอร์ต่างๆตามนี้เนาะ ที่มันเป็น Standard Setting ผมไม่เคยไปยุ่ง แต่ว่าจริงๆก็เปิดดูได้เนาะ มันก็เป็นการเซตเหมือน enable disable ประมาณนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่ามันเป็น setting ของการใช้งาน Screenshot ก็เป็นรูปเนาะ ก็คือรูปที่เราไปคลิก ABC นั่นแหละ get หรือ type ไปเนี้ยครับ มันก็จะเก็บหน้าตาก็คือรูปทั่วไปแบบนี้ มันก็คือเจ้าตัว information ในตัว screenshot ของเรานั่นเอง Entity ไม่มีอะไร ไม่จำเป็นต้องสนใจ สุดท้ายมาดูที่ไฟล์ที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าตัว project.json ตัวนี้นะครับ ใน project.json สามารถ open ด้วย Notepad และสามารถ edit ได้เลย เช่น เจ้า name เนี่ย บอกไว้ก่อนก็คือ พอเราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็เก็บไฟล์ main ไว้ มันจะ default ให้ชื่อมันตรงกันจริงๆ เป๊ะๆแบบนี้ ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรเดี๋ยวจะโชว์ทีหลังเนาะ ตรงนี้แก้ได้ description แก้ได้ เช่น test 1 2 3 4 เซฟไปเลยแก้ได้ main ก็แนะนำ start ที่ main.xml ดีที่สุด แต่ถ้าจะมาแก้ก็แก้ได้ ถ้าอยากให้ตัวอื่นเป็น main แทนเนาะ แต่ต้องระวังสำหรับ workflow ที่มีการใช้ main แล้วมีการส่ง export import parameter ก็ต้องมาแก้เจ้าตัว entry point ตรงนี้ด้วย อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ แล้วก็เจ้าตัว dependency ตัวนี้แก้ได้ เช่น สมมุติว่าใช้ Excel อยู่ เฮ้ย แล้วเราอยากจะเปลี่ยนเวอร์ชันล่ะ ก็สามารถมาแปะตรงนี้ แต่มีข้อแม้ว่า เราจะต้องรู้ว่าไอ้เจ้าตัว uipath.mail.activity 1.80 เนี่ย มันอยู่ที่ไหน เพื่อเราจะได้ดาวน์โหลดเจ้าตัวเวอร์ชันใหม่ไปแปะ แล้วค่อยมาเปลี่ยนตรงนี้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอก ทั้งหมดเนี่ย มันสามารถทำได้ภายในเจ้าตัว UiPath Studio หมดเลย อ่ะ มาดูกันทีละขั้น เริ่มจาก name ก่อนละกัน เจ้าตัว name เนี่ย มันอยู่ที่ไหน มันใช้ประโยชน์ยังไง ตรงนี้เลยครับ publish เมื่อ publish เห็นไหมครับ ตัว package name เนี่ย มันจะเขียนว่า ep4 ตามชื่อ name เนาะ ไม่ใช่ตามชื่อโฟลเดอร์นะ มันคือตามชื่อ name เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ถ้าเราปิดตัวนี้ แล้วแก้ค่าพารามิเตอร์ตัวนี้ เป็น 4_1 นะ save เปิด main มาใหม่ เมื่อเปิด main มา เรากด publish อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ เปลี่ยนและเป็น ep4_1 แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถแก้ตรงนี้ได้เนาะ อย่างที่เราเคยโชว์ไปใน EP ที่แล้วตอนที่เรา deploy ขึ้น Orchestrator เราก็สามารถแก้ตรงนี้ได้ แล้วก็กด publish ประมาณนี้ ต่อมาตัวที่จะให้ดูก็คือเจ้าตัว dependency เนาะ ตัวเนี้ย ทีนี้เราจะต้องมาดูเพิ่มเติมนิดหนึ่ง path ทั้งหมดของ UiPath เก็บไว้อยู่ 2 ที่นะครับ ก็คือเจ้า c colon ตามด้วย slash user แล้วตามด้วย username แล้วก็ไปที่ .nuget แล้วก็ slash package กับที่ 2 ก็คือ username app data local UiPath 2 อันนี้ต่างกันยังไง เอาแบบสั้นๆ ก่อนที่จะไปโชว์ ตัวนี้คือตัว working ของเราจริงๆ ดูแพ็กเกจทั้งหมดจะเก็บอยู่ที่นี่เอาไว้รัน เดี๋ยวผมจะเปิดเทียบกันนะครับ ส่วนอีเจ้าตัวนี้ มันคือ standard package ที่ UiPath ให้มา เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว standard package ที่ให้มาก่อน มากดที่ตัวโปรแกรมของเรานะครับ แล้วกดตัว manage package เรา จะสังเกตว่าเห็นไหมมันขึ้นให้อัปเดตเวอร์ชันได้ ซึ่งผมสอนการอัปเดตเวอร์ชันไปในคลิปที่แล้วเนาะ ทีนี้มาดูเจ้าคลิปนี้ ดูจากเจ้า Excel แล้วกัน ปัจจุบันเนี่ยเห็นไหม Excel ผมอ่ะ 2.8.0 ขีด preview จำไว้ตรงนี้ไว้นะ แต่มันบอกว่า เฮ้ย ฉันมีเวอร์ชันใหม่กว่าคือ 2.10.4 นะ ไอ้เจ้า 2.10.4 เนี่ย มันจะเก็บอยู่ในนี้ ผิดผิดผิด อันนี้ผิด อันนี้ มันจะเก็บอยู่ที่เจ้าตัว standard package อ่ะ มาดูกัน เอาละครับ หลังจากที่เราคลิกเข้ามาเนาะ ตามโฟลเดอร์ที่เราบอก ตัวนี้ ก็คือ C colon username app data local UiPath เนาะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้มันต้องพิมพ์นะ เพราะมันเป็น hide folder ตัว app data เนี่ย ส่วนบางทีเราคลิกเข้ามาอาจจะไม่เจอ พอเรากดเข้ามาจะเห็นว่าเนี่ยครับ มันจะมีเวอร์ชันใหม่ๆอยู่ที่นี่อยู่ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ Studio Update เนี่ย มันจะได้เวอร์ชันใหม่เขียนอยู่ที่นี่ เป็นแอปขีดตามด้วยเวอร์ชัน ซึ่งเวอร์ชันใหม่สุดคือ 21.4.3 ดับเบิลคลิกเข้ามา มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ไม่ต้องสนใจ ไปดูที่ตัวที่เรียกว่าเจ้าแพ็กเกจเนาะ scroll ลงมา แล้วก็มาดูที่นี่ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวแพ็กเกจต่างๆของ Activity ที่เป็น default structure ให้สำหรับเวอร์ชันใหม่ ซึ่งเจ้า Excel เนี่ย เห็นไหม UiPath Excel Activity 2.10.4 อันนี้ก็คือเจ้าเวอร์ชันใหม่ที่ทาง UiPath provide ให้เนาะ แต่ว่าผมยังไม่ได้อัปเดต มันจะเก็บไว้อยู่ที่นี่นี่เอง โอเคนะครับ ทีนี้ก็เข้าใจแล้วเนาะว่าโฟลเดอร์ตัวนี้ไว้เก็บอะไร ทีนี้เรามาดูเจ้าสิ่งที่ว่าเจ้า working space ตรงนี้ละกัน หน้าตาของเจ้า working space ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ตาม path ก็แบบนี้เลย C colon user dot nuget แล้วก็ slash package ประมาณนี้ ทีนี้ถามว่ามันคือ working directory ของเราคืออะไร อ่ะ ลองมาดูกัน จำเจ้า Excel ที่เมื่อกี้ผมใช้อยู่ได้ไหม มันคือเวอร์ชันจุด8เนาะ เนี่ยครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกนี้ ที่นี้เห็นไหมครับ มันเป็นจุด80ขีด preview มันคือเจ้า directory ที่เราใช้งานนี่เอง ซึ่งแพ็กเกจต่างๆ พวกนี้รวมถึงตัวที่เรา deploy ทั้งหมดเนี่ย มันจะถูกเก็บไว้อยู่ที่นี่หมดเลย เนาะ แล้วทีนี้ อ่ะ อย่างที่ผมเคยทำไปเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว หรือมากกว่านั้นจำไม่ได้แล้ว เจ้าตัว test output กับ input workflow เห็นไหมครับ ตัวที่เรา deploy ขึ้น orchestrator เนี่ย มันจะถูกจำลองมาเก็บไว้ที่นี่เลย เพราะฉะนั้นถามว่า เนี่ย มันจะเก็บไว้อยู่ที่นี่ มี Data ทั้งหมดอยู่ที่นี่หมดเลยเห็นไหม ทีนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามี orchestrator หรืออะไรก็ตามหรือ new package ที่เราต้องการจะใช้งานในตัวโปรแกรมของเรา วิธีแบบ advanced ก็คือ copy เจ้าแพ็กเกจนั้นมาแล้วมาแปะที่นี่ จากนั้นเราก็มาเปิดไฟล์นี้ แล้วเราก็มาแก้ค่าพิมพ์ตาม เช่น เจ้า Excel เนี่ย 2.8.0.preview เห็นไหม วิธีก็คือ พอ copy folder มาเปลี่ยนชื่อก็ได้ มาแปะที่นี่ แล้วก็ใส่ชื่อโฟลเดอร์เข้าไปที่นี่ ก็จะเป็น2เป็น UiPath Excel activity เนาะ แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์ย่อย bracket ข้างใน แค่นี้เอง ทีนี้คุณก็จะสามารถใช้เจ้า lib ตัว library ตัวที่คุณไปดาวน์โหลดมาจากที่อื่น สามารถใช้งานได้เลยแบบง่ายๆ ก็สำหรับ EP นี้น่าจะจบเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจถึง path และโครงสร้างของเจ้า UiPath เนาะว่ามันเก็บไฟล์ที่ไหน อะไรยังไง เดี๋ยว EP หน้าผมจะเริ่มต้นสอนเรื่องเกี่ยวกับ library มันจะเป็นตัวที่ทำให้คุณสามารถใช้งานแล้วก็แชร์งานกับเพื่อนได้ง่ายที่สุดละกัน โอเคนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ